Honda Forza 350 ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดงมิสทีนครับ วันนี้ก็อยู่กับช่วง Red ซิ่ง เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้เป็นสีใหม่นะฮะสำหรับปี 2022 นั่นเองนะครับนี่รับมาก็รถเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ จริงๆโมเดล 2022 นี้ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับ 2021 นะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของสีซะมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องสเปคเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะ ดูกันเยอะแล้วแหละนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวสิ่งที่เปลี่ยนไปดีกว่านะครับสำหรับตัว 350 นี้ นะครับ Gen 2022 กับ 2021 เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็ feeling การขับขี่นะครับจากคนที่เคยใช้ X-Max นะครับคู่แข่งของเขามาเนี่ยว่ามี feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้างสำหรับรถเดิมๆนะครับ มาดูกัน หลักๆที่เห็นแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ปี 2022 เนี่ยไอ้พวก ชุดสีนะฮะที่ชิ้นเป็นสีเทาทั้งหลายเนี่ย ทาง Honda ได้ปรับเป็นสีดำหมดเลยนะครับดำ piano black เหมือนรถยนต์เลยซึ่งมันสวยมาก เป็นดำเงาที่สวยมากนะครับ นี่แล้วก็ครีบข้างนี่ก็จะเป็นแบบ ลาย Kevlar นิดนึงนะฮะแต่เป็นพลาสติกนะ พลาสติกทำลาย Kevlar นะครับลายคาร์บอน นี่ก็จะเป็น piano black หมดเลยครับยาวมาเลยจับหลังด้วยนะครับเหล็กกันตกก็เป็นสีดำ piano black เหมือนกันนะฮะ หลักๆที่เปลี่ยนไป ก็จะประมาณนี้นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะเหมือนเดิม นะครับ เปลี่ยนเฉพาะเรื่องสี นะเนี่ยกันรอยท่อเห็นไหมครับกันร้อน ก็เป็นสีดำเช่นกัน แค่นี้เลย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Gen 2022 เนี่ย ถ้าเป็นพวกตัวท็อปอะฮะมันก็จะมีตัว Road Sync ใช่ไหมนะฮะ Road Sync เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นสวิตช์ที่เอาไว้ควบคุมนะครับเชื่อมต่อกับบลูทูธกับทาง มือถือนะครับสั่งการผ่านมือถือได้ ก็จะมีสวิตช์จอยสติ๊กให้เล่นกันนะครับ หลายๆคนก็คงเห็นกันแล้วแหละนะ สำหรับ feeling การขับขี่นะฮะก็พูดกันแบบบ้านๆง่ายๆแล้วกันเนาะถ้าเทียบกับ X-Max 300 นะครับ ผมรู้สึกว่าเอาเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะเครื่องยนต์เนี่ยCC ต่างกันเยอะนะครับตัวนี้มัน300กว่า CC เกือบเกือบ350นะฮะ แต่ X-Max เนี่ยไม่ถึง300ด้วยซ้ำแต่ผมความรู้สึกนะความรู้สึกการขับขี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเครื่อง X-Max เนี่ยค่อนข้างจะดึงกว่า การออกตัวรอบต้นนะครับ ผมว่า X-Max ค่อนข้างจะดึงกว่านิดนึงนะครับ Forza นี่มันเหมือนรถเดิมๆเนี่ยเหมือนรถผู้ดีนะครับคันเร่งเบา นะคันเร่งเบาแล้วรู้สึกว่าต้องเปิดเยอะหน่อยรถมันถึงจะดึงๆนะครับฉะนั้นมันก็เหมาะกับ คนที่เอาไว้เป็นรถประจำบ้านใช้งานแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับไม่ได้ต้องการแบบความจี๊ดจ๊าดในรอบต้นกระชากออกอะไรมากมาย ฉะนั้นความดิบเนี่ยผมให้ X-Max นะค่อนข้างดิบกว่าแต่ Forza เนี่ยเสน่ห์ของเขาจะมาคือช่วงรอบปลายนะครับรอบกลางรอบปลายเนี่ย Forza จะเดินดีมากในเรื่องของความเร็วสูงนะครับ ช่วงความเร็ว100ถึง140 150เนี่ย Forza ทำได้ดีมากนะครับขึ้นเร็วมาก ขึ้นดีมากขึ้นแบบ smooth ด้วยนะครับ ฉะนั้นผมว่ามันเหมาะสำหรับการคนที่ รถเดิมๆของ Forza เนี่ย มันเหมาะกับคนที่ต้องการขับขี่ทางไกลออกทริปยาวๆนะครับหรือการขับขี่ในเมืองที่มันไม่ต้องเหนื่อยคุมคันเร่งมากนะครับคันเร่งเบาๆค่อยๆเปิดค่อยๆไปแบบเนี้ย Forza ทำได้ดีเลย นะครับ ส่วนเรื่องท่านั่งนะครับท่านั่งการขับขี่เนี่ย ผมให้ Forza ชนะนะครับ Forza นั่งสบายกว่านะครับ Forza นั่งสบายกว่าแล้วรู้สึกว่า เบาะเนี่ยมันไม่กว้างจนเกินไปจนเราต้องแบบแหกขาอะไรเยอะแยะเหมือน X-Max อะนะ แต่เรื่องความสูงเนี่ยก็พอๆกันฮะผมใช้ปลายเท้าวางพอๆกัน แต่ สิ่งที่ Forza เป็นนะฮะคือ โช้คหลังเนี่ย แข็งมากนะครับแข็งแบบกระด้างอะ ทางตรง ถนนคูขานิดหน่อยเนี่ยคือสะเทือนแล้วนะครับแล้วก็ มันสะเทือนไปถึงหลังเลยอะนะขับรถคันนี้รู้สึกปวดหลังมากนะครับ เดี๋ยวโช้คหลังจะต้องเจอกัน นะโช้คหลังเดิมนี่ไม่โอเคเลยไม่โอเคมากๆส่วนโช้คหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับรู้สึกมีการกระแทกเวลาลงหลุมลงอะไรเงี้ยกระแทกแล้วก็คืนตัวช้านะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบโหวงๆในส่วนของโช้คหน้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวโช้คหน้าก็อาจจะต้องไปเซตใหม่ด้วยเหมือนกัน สำหรับยางเดิม Forza เนี่ยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสามารถใช้งานได้ไม่ได้ลื่นหัวแตกจนน่ากลัวนะครับ ที่ชอบในเรื่องของ Forza อีกที่เหนือกว่า X-Max ก็คือเรื่องของชิลไฟฟ้านะครับ ใช้ได้จริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานแบบ smooth นะครับ ใช้งานได้ดีพอลาวิ่งยาวๆถนนโล่งๆเนี่ยพอเปิดชิลขึ้น การโต้ลมน้อยลงนะครับขับขี่ง่ายขึ้น แล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆคือกระจกเดิมเขาเนี่ยมันสามารถ พับเข้าออกได้ นะครับซึ่งมันไม่ดูกองแกงอ่ะมันก็มีความแข็งนิดนึงนะ มีความแข็งนิดนึง แต่พอแบบหุบเข้าแล้วมันก็ทำให้เราแบบ สามารถมุดรถติดได้แบบสบายๆอ่ะ มันจะดูลู่ลมมากขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็เช่นเดียวกันฮะคือมันใหญ่แบบ บานเบอะเทอะทะมากนะครับ แต่มันมองเห็นชัดเจนมากนะครับสำหรับกระจกชุดนี้ ชิวชุดนี้เนี่ยมองเห็นชัดเจนสวยงามมากบวกกระจกเขาเนี่ย ปรับเหมือนรถยนต์เลยนะครับเนี่ยตัวกระจกแยกออกจากเบ้าฉะนั้นจะปรับละเอียดได้เหมือนรถยนต์เลยนะครับไม่ต้องมาหักที่ตัวก้านมัน ซึ่งโดยรวมโอเคฮะชอบมากนะครับในส่วนของ Forza เดิมๆก็ขี่สนุกแล้วนะครับแต่ว่า เราจะต้องไป อัปเกรด performance มันเพิ่ม ในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับการขับขี่ รวมไปถึงความสวยงามด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผลสเปคผมไม่รีวิวนะ เพราะว่าหลายๆช่องเขาว่ารีวิวแล้วและรีวิวได้ดีกว่าด้วยนะครับ ก็ลองไปเปิดของพวกเขาดู ผมก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะตามสไตล์ผมนะครับ ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ บอกกันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มเติมให้ แล้วเดี๋ยว มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะทำเป็นคลิปแยกนะครับ ต่อๆไปให้พวกเราได้ติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้ฮะเรื่องราวโดยประมาณวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทยอยลงมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ